สวัสดีค่ะมดซินนามอนกอนะคะ เป็น beauty blogger ทางด้านความงามมามากกว่า 15 ปีแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ดิษพงศ์ปณิธาพรนะครับ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนิรมนเจริญวุฒินะคะ
ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาหมอและทีมงาน DDC ทุกคนมีความตั้งใจและใส่ใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยแนวคิดผิวแข็งแรงคือรากฐานที่ดีนะครับ
ยิ่งเราเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่ความต้องการของลูกค้าก็มากขึ้นเท่านั้นค่ะ
จึงเป็นที่มาของความใส่ใจทั้ง 3 ใส่ใจที่เรายึดมั่นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะ ความใส่ใจข้อแรกคือการใส่ใจทุกเรื่องผิวค่ะ เราดูแลคุณตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะ เพราะว่าผิวที่แข็งแรงจริงๆ ไม่ได้เกิดจากการใช้สกินแคร์อย่างเดียวนะคะ ต้องเกิดจากการดูแลตั้งแต่ภายในจนถึงภายนอกค่ะ
จึงเป็นที่มาของการทำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในกลุ่มของ Active ทั้งหมดนะครับ ปัจจุบันเรามีทั้งหมด 4 ตัวคือ Active C Active Pro Active X3 และ Active Collagen และแน่นอนครับเมื่อผิวหน้าแข็งแรงแล้ว ผิวส่วนอื่นก็ต้องแข็งแรงตามไปด้วย จึงเป็นที่มาของการทำ Cosmetic และ Personal Care ในบริเวณอื่นๆ เช่น เซรั่มผม แชมพูผม เจลอาบน้ำ หรือแม้กระทั่งยาสีฟันเองก็ตามนะครับ
ความใส่ใจข้อที่2นะคะคือการใส่ใจตอบทุกปัญหาผิวโดยทีมเภสัชกรค่ะใครมีปัญหาผิวเข้ามาเนี่ยถามเราได้เลยเพราะว่าหลังบ้านของเราเนี่ยทีมแอดมินเป็นเภสัชกรแล้วก็คุณหมอด้วยนะคะบางครั้งเนี่ยจะมีทั้งคุณหมอโจ้คุณหมอหลินแล้วก็มดเองเนี่ยที่เข้าไปช่วยตอบด้วยค่ะ
เราได้พูดคุยกับลูกค้าเองเห็นปัญหาความต้องการจึงเป็นที่มาของการที่ไม่เคยหยุดยั้งพัฒนาสินค้านะคะ
ความใส่ใจข้อที่ 3 นะครับคือความใส่ใจในการสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อคุณนะครับที่จะต้องปลอดภัยและได้ผลจริงนะครับให้ตรงตามคอนเซปต์คือการดูแลผิวไปพร้อมๆกับการสร้างผิวแข็งแรงนะครับ
ดังนั้นจะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวนะคะจะมีส่วนผสมจากธรรมชาติและปราศจากแอลกอฮอล์พาราเบนน้ำหอม
ที่สำคัญทุกตัวก่อนออกมาจำหน่ายเนี่ยพวกเราก็ใช้เองกันทุกคนค่ะว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ
และท้ายที่สุดนะครับผมในฐานะของตัวแทนทีม DDC ทุกคนนะครับก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมในการเติบโตของแบรนด์ DDC ของเรามาถึงวันนี้นะครับ
และหลังจากนี้ทุกคนจะได้เห็นภาพลักษณ์ของแบรนด์ DDC ที่เป็นมากกว่าแบรนด์สกินแคร์โดยทั่วไปนะคะ เพราะเราจะเป็นที่ปรึกษาทางด้านผิวและสุขภาพให้คุณ
ดังนั้นถ้าคุณมีปัญหาผิวอย่าลืมนึกถึง DDC นะคะทักเข้ามาคุยกับเราได้เลยค่ะ